สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่จบง่าย โรม หมอเรวัต ฟันธง ไพบูลย์ทำได้ คนอื่นก็ทำได้ วิษณุชี้ช่อง ต้องทำให้เหมือน นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีศาลรัฐธรรมนูญ มีมติเสียงข้างมากวินิจฉัย นายไพบูลย์นิติตะวัน รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่สิ้นสมาชิกภาพสสจากกรณีเลิก หรือยุบพรรคประชาชนปฏิรูป แล้วไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ จะกลายเป็นโมเดลให้พรรคเล็กอื่นๆทำตามหรือไม่ ว่าตนยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมด แต่เห็นตัวฉบับย่อที่ออกมา ถ้าทำได้ไม่ผิด คนอื่นก็ทำได้ไม่แปลก แต่ถ้าจะทำตามก็ทำให้เหมือน เพราะถ้าทำไม่เหมือนอาจจะแปลความเป็นคนละอย่างอีกขณะที่นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ รองเลขาธิการพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นที่รู้ในสภาอยู่แล้ว ว่าหลายพรรครอดูว่ากรณีนายไพบูลย์จะจบอย่างไร นี่คือหนูทดลองว่าโมเดลแบบที่นายไพบูลย์ทำ คือเลิกพรรคตัวเอง แล้วไปเข้ากับพรรคใหญ่นั้น สุดท้ายรอดหรือไม่รอด การที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเช่นนี้ จะทำให้เกิดกระบวนการตั้งพรรคขึ้นมา อาจเป็นพรรคเล็กพรรคย่อย ไม่ได้เข้มแข็งทางการเมือง เข้ามาได้คะแนนปัดเศษหรือคะแนนปริม สุดท้ายมารวมกับพรรคใหญ่ ซึ่งไม่ได้สะท้อนอุดมการณ์นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า คำถามคือ เมื่อทิศทางออกมาเช่นนี้ พรรคจะเป็นตัวแทนทางความคิดของประชาชนได้อย่างไร ในเมื่อพรรคเกิดขึ้นแล้วไปยุบรวมกับพรรคอื่นได้ตลอดเวลา ประชาชนจึงเกิดคำถามว่า แบบนี้แค่ตั้งพรรคมาให้ได้คะแนนพอหอมปากหอมคอ แล้วเลิกพรรคไปเข้ากับพรรคใหญ่ สมมติว่าวันหนึ่งนายไพบูลย์หลุดจากตำแหน่งลำดับสสบัญชีรายชื่อ จะจัดการกันอย่างไร สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาแน่นอน ผมรู้สึกว่าการทำแบบที่นายไพบูลย์ทำไม่ใช่เพราะมีความคิดทางการเมืองเปลี่ยนไป แต่คุณวางแผนมาตั้งแต่ต้นว่าจะหาช่องทางแบบนี้เพื่อเข้ามาและมายุบรวมกันทีหลัง บิดจากสิ่งที่มันควรจะเป็นที่เราอยากเห็นพรรคเป็นสถาบันทางการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชน ปัญหาใหญ่คือคนที่ออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับนี้คิดรอบคอบหรือไม่ แต่ผมคิดว่าไม่เก่งเอาเสียเลย ออกแบบมามีปัญหาเกิดความวุ่นวายในระบบการเมืองเต็มไปหมด นายรังสิมันต์กล่าว ในเชิงประเด็นข้อกฎหมาย กรณีนายไพบูลย์คงต้องถกเถียงกันมากพอสมควรว่าทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ แต่คงเอาผิดนายไพบูลย์ยาก อย่างไรก็ตาม เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญคืออะไรกันแน่ และหากทำแบบนี้ไป เรื่อยๆ คงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับพรรคอื่น ทั้งนี้ตนยังอยากเห็นนายไพบูลย์น้อมนำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ เพราะคงมีประชาชนอีกจำนวนมากที่เลือกนายไพบูลย์น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้า แต่ตอนนี้กลายเป็นน้อมนำคำสอนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ทำร้ายหัวใจคนที่เลือกนายไพบูลย์มากไปหน่อย ส่วนนายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ว่า เข้าใจว่าคนทั้งประเทศเหนื่อยใจจริงๆ แต่เมื่อเป็นคำวินิจฉัยของศาลก็ไม่น่าจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้ แต่ถามว่าถ้าวินิจฉัยเช่นนี้ต้องยอมรับไป แต่การที่นายไพบูลย์กับกรรมการบริหารพรรคไม่กี่คน ประชุมแล้วยุบพรรคโดยไม่ผ่านการประชุมหรือมีส่วนร่วมของสมาชิกพรรคที่เข้ามา เพราะเลื่อมใสศรัทธาในพรรคของนายไพบูลย์ที่มีนโยบายเกี่ยวกับการน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือศรัทธาต่อนโยบายเลยซึ่งตามหลักการแล้วเรื่องนี้ควรจะผ่านการประชุมของสมาชิกทั้งหมด โดยคนที่อยู่ในพรรคนั้นน่าจะสิ้นสภาพการเป็นสสไม่น่าจะย้ายไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของสสอีกพรรคได้ แต่ในเมื่อศาลวินิจฉัยออกมาเช่นนี้ก็ต้องเป็นไปตามคำวินิจฉัยแต่ผลที่จะตามมาคือจะมีพรรคที่มีสสคนเดียวและพรรคที่ได้สสจากการปัดเศษโดยคะแนนที่มีวิธีคิดแบบพิสดารอีกหลายพรรคคงจะมีแนวโน้มที่จะทำตามนายไพบูลย์โมเดลค่อนข้างแน่นอน เพราะเมื่อศาลวินิจฉัยเช่นนี้แล้วมันก็เป็น reference มันอ้างอิงได้ว่าหากยุบพรรคตัวเองก็ไปรวมกับพลังประชารัฐได้ นายแพทย์เรวัตกล่าว เมื่อถามว่ามองว่าจะเป็นช่องโหว่ในการควบรวมพรรคใหญ่กับพรรคเล็กอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นายแพทย์เรวัตกล่าวว่าหากเอาตามคำวินิจฉัยของศาลก็คงจะถูกกฎหมายไปแล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปควบรวมพรรคก็ได้เพียงแต่ว่าพรรคไหนก็ตามที่ยุบพรรคและย้ายไปอยู่อีกพรรคหนึ่งก็คงมีบรรทัดฐานหรือข้ออ้างอิงจากคำวินิจฉัยว่าสามารถทำได้ ฉะนั้นที่บอกว่าอาจจะเป็นพรรคที่มีสสพรรคละคนก็อาจมีพรรคอื่นๆพรรคอะไรก็ได้หมดที่จะทำแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าพรรคที่มีสสห้าคนอะไรก็ตามเขาคงมีศักดิ์ศรีหรือมีฐานเสียงของเขาที่อาจจะไม่กล้าไปทำแบบนายไพบูลย์เท่านั้นเองเช่นพรรคเสรีรวมไทยก็คงไม่คิดจะทำเช่นนี้มันคงทำไม่ได้เพราะประชาชนที่เลือกเรามาคงรู้สึกแย่เพราะเขาไม่คิดจะให้เราไปรวมกับพลังประชารัฐ การที่เราจะยุบพรรคแล้วไปรวมพลังประชารัฐมันเป็นไปไม่ได้และคงไม่ได้ไปดูถูกพรรคอื่นแต่ว่าเท่าที่ทราบก็มีพรรคปัดเศษบางพรรคอยากจะทำแบบเดียวกับคุณไพบูลย์อยู่แล้วที่สำคัญที่บอกว่าการควบรวมอะไรก็คือคล้ายกันไม่จำเป็นต้องเอาพรรคใหญ่มาเทคโอเวอร์พรรคเล็กแต่ทำในลักษณะนี้ก็สามารถทำได้เลยคือการควบรวมพรรคก็เกิดขึ้นได้ง่ายดายเพียงแต่เมื่อมีการยุบพรรคตัวเองก็ไปรวมกับใครก็ได้เมื่อคุณไพบูลย์ทำได้คนอื่นก็ทำได้เพราะนั่นอาจจะเกิดการควบรวมพรรคโดยอ้างอิงไพบูลย์โมเดลซึ่งน่าจะทำได้เพราะใช้ข้อกฎหมายเดียวกันมันไม่น่าจะพลาดหากมีก็คงใช้ข้อนั้นนายแพทย์เรวัตกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ